แปดโมงชิบหายแล้ว โอ้ย บ่ายสอง โหลมึงจานเช็คชื่อเปล่าวะไม่เช็คใช่ปะเออเออเออเดี๋ยวกูตามไปกินข้าว
วันนี้หนังสือน้อยดีจริงๆ <laughs> สบายแล้วเรา <laughs> ดีนะเนี่ยวันนี้หนังสือน้อย
เรื่องหนังสือไม่ใช่ปัญหาครับเพราะที่นี่เราใช้ iPad mini กัน แม่ iPad หนูอ่ะโอ้โหไปเช็คหวยอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ดินสอเฮ้ยยืมดินสอหน่อยดิ
เฮ้ยเราขายนายดีกว่าแท่งละห้าบาทแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นสามแท่งแค่ยี่สิบเอง
เฮ้ยคุ้ม
เฮ้ยลมเราจดผิดยืมลิควิดใช้หน่อยดิ
อืมผิดเล็กผิดน้อยเราคิดแค่ครั้งละหนึ่งบาทแต่หากซื้อขาดเราขายแค่ยี่สิบ
โคตรถูกเลยเอาสี่อันสี่อันเท่าไหร่วะสี่อันห้าร้อยโอ้โหถูกคุ้ม
โอเค no problem three thousand อะหนีห่าว
โอ้โหปิดเทอมไปแป๊บเดียวผมยาวชิบหายเลย
นี่ใช้ยาปลูกผมพลังม้ายาวถึงคิ้วแล้วนะเว้
โอ้ยสัสชุมพลนายอยู่ไหนอะ
ย
จิรุตเราอยู่นี่ที่นี่มืดเหลือเกิน
ชุมพล
เรากลัวจิรุตอยู่ไหนจิรุต
สวยขึ้นทุกวันเลยนะนิวแหม โอ้ my god เฮ้ยตาลเย็นนี้ไปติวหนังสือให้เราที่บ้านหน่อยดี
ได้ดิ
ไสยศาสตร์เทอมนี้ของอาจารย์คงยากมากเลยอันนี้อ่านว่าอะไรวะ
อปัตชิเย อปติเถเถนา
ตาล ไปติวไสยศาสตร์ให้เราที่ห้องหน่อยสิ
บ้าเหรอ
โอ้แม่ตีแน่เลยได้ สามจุดสอง เองอ่ะ
ได้ สามจุดห้า เองว่ะ
เราก็ได้น้อยเหมือนกัน สามจุดแปด เอง